เรามาชมขบวนรถชานเมืองที่ 341 นะครับ กรุงเทพชุมทางแก่งคอยนะครับผม ไฟมาแล้วนะครับกำลังจะเข้าจอดชานชาลาที่ 7 ของสถานีเชียงรากนะครับ รถจาก Alstom นะครับผม เครื่องยนต์พิวสติ๊กครับ เปิดไฟมา 2 ดวงนะครับผม สวยงามครับ เป็น Alstom หมายเลข 4222 ครับผม รับห่วงนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีเชียงรากที่นี่สถานีเชียงราก ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่
จอดแล้วนะครับ
7ในขบวนรถชานเมือง341รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีชุมทางแก่งคอย
นี่นะครับผม กรุงเทพแก่งคอยนะครับ
ขบวนรถที่นี่ออกจากสถานีเชียงรากและจะรับส่งผู้โดยสาร ไปรถธรรมศาสตร์ไปยรถนวนคร สถานีเชียงรากต่อเป็นสถานีต่อไปครับ
ได้เวลาออกนะครับ นี่นะครับห่วงทางสะดวกนะครับผม เคลื่อนตัวออกแล้วครับ ขบวนรถชานเมือง 341 นะครับผม ค่อยๆเคลื่อนนะครับ ออกแล้วครับ การโดยสารบนขบวนรถก็ไม่ค่อยหนาแน่นนะครับ ค่อยๆเคลื่อนออกนะครับผม ก็พ่วงมายาวพอสมควรนะครับผม ไปแล้วครับบชส 1275 นะครับ เป็นคันสุดท้ายครับผม ไปแล้วครับ ก็ Alstom นะครับ เคลื่อนตัวออกเบาๆนะครับผม เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผม